ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในธรรมีคาถาเพื่อเป็นเครื่องสวดทรงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านอิสราทานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก ทั้งนี้เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มีความเลื่อมใสในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้พากันมาปฏิบัติพระธรรมตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เป็นสำคัญ สำหรับวันนี้นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ทำบุญครบในบุญกิริยาวัตถุทั้งสามประการแล้ว ตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงสอนคือหนึ่งทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ทำแล้วสองศีลมัยบุญสำเร็จที่การรักษาศีล อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทำแล้วสามวิปัสสนาภาวนาไม่สมบูรณ์สำเร็จในการเจริญภาวนา คำว่าเจริญนี้ก็แปลว่าการคิดตามเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านกำลังสดับรับรสพุทธพจน์เทศนา อันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วคิดตามก็ชื่อว่าภาวนาใหม่ได้ทำแล้ว ฉะนั้นความดีใดๆที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงกล่าวว่าทีเลนะสุขติงยันติ บุคคลผู้มีศีลจะมีความสุขในภาชาติปัจจุบันได้สัมปรายภพ สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลใดมีศีลจะมีทรัพย์เยือกเย็นทั้งในชาติปัจจุบันได้สัมปรายภพสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่ายบัดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำแล้วทุกประการ วันนี้จะนำมาเรื่องราวของสาวกขององค์สมเด็จพระบพิตรอดีตสอนมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เป็นนิทัศนะ ความว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในกาลครั้งนั้น องค์สมเด็จพระพิตมารได้ทรงเสด็จไปสู่เมืองอารวีประเทศ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้แสดงพระธรรมเทศนามหาสติปัฏฐานสูตร แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทอันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดจำไว้ด้วย ว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศในเขตเดียว คืออารวีนครที่เรียกว่าอุตรกุรุทวีปนั่นเอง แต่ว่าคนในสายนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์เทศอย่างเดียวเฉพาะมหาสติปัฏฐานสูตร ที่จำเป็นที่จะต้องเทศอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสเป็นพระบาลีไว้ว่า ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่มาตรัสเป็นพระพุทธเจ้าในต้นกัปนี้ สมเด็จพระชินสีห์เกิดเป็นกษัตริย์ต่อมาก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิวิราชปกครองโลกมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ในสมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิวิราช ก็ใช้เกือกแก้วพาเหาะไปในที่ทั้งปวง เหาะได้ด้วยรองเท้าแก้วหรือเกือกแก้ว เมื่อเหาะไปในโลกนี้ทั้งหมดแล้วก็เหาะไปในโลกต่างๆที่มีจักรวาลที่มีมนุษย์และไม่มีมนุษย์ มาในการละครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดินั้น ได้เหาะไปยังอุตรกุรุทวีปกล่าวคือว่าเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่มีคนอาศัยอยู่ โลกนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าเป็นโลกของบุคคลผู้มีบุญจริงๆจะเรียกว่ามนุษย์แท้ก็ไม่ได้จะเรียกว่าเทวดาก็ไม่ได้ เพราะความสุขของคนโลกนี้เรียกว่า มันกึ่งบุญกึ่งเทวดา คำว่ากึ่งคนกึ่งเทวดานี่ก็หมายความว่าสภาวะร่างกายของเขาเป็นมนุษย์ทรงขันธ์ห้าเป็นปกติ ต้องทำมาหากินเป็นปกติ แต่ว่าในโลกแห่งนี้ไม่มีแสงอาทิตย์ หรือว่าไม่มีแสงจันทร์ โลกทั้งโลกสว่างไปด้วยแสงของแก้วมณี คนทุกคนมีแก้วมณีติดตัว แก้วมณีจะส่งแสงสว่างไปออกจากตัวไกลมาก เป็นนั้นว่าคนทุกคนมีรัศมีกายคล้ายๆกับแสงกระแสของอาทิตย์ส่องออกไปไปไหนก็สว่างทั้งตัว ทำให้มองดูคนประเภทนี้ว่ามีความสวยสดงดงามมาก นี่ประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งคนในโลกนี้ปรากฏว่ามีความสุขเพราะคนทุกคนประกอบไปด้วยความศีลห้าประการครบถ้วน ขึ้นที่ว่ากฎหมายสำหรับบ้านเมืองกฎข้อบังคับใดๆที่จะลงโทษกันไม่มีในโลกโลกนี้ ทรัพย์สินของเขาทั้งหมดก็ปรากฏว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่มีคนยากจนเข็ญใจ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็มีอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าวที่เราจะนำมากินกัน เขานำพืชไปหว่านเข้าไว้แต่ความจริงไม่ได้หว่าน ไม่เห็นท่านบอก ท่านบอกเป็นเพียงว่าพืชคือต้นข้าวมีอยู่เป็นปกติไม่ต้องปลูกไม่ต้องสร้าง ข้าวขึ้นมาแล้วเมล็ดข้าวกลายเป็นข้าวสารไม่ได้เป็นข้าวเปลือก นี่เขามีความสุขเพราะบุญความดี เวลาที่นำข้าวมาหุงก็ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องสีไม่ต้องทำอะไรทั้งหมด เก็บข้าวจึงเป็นข้าวสารมาแล้วมาใส่เข้าไปในหม้อ เอาหม้อไปเอาน้ำใส่ลงไปแล้วแล้วก็เอาหม้อไปตั้งไว้ที่แก้วมณี ข้าวจะสุกเองไม่ต้องกลับไปดูไม่ต้องกลับไปเช็ดทำใดอะไรทั้งหมด เมื่อสุกเองก็จะอยู่เป็นสภาพปกติไม่ไหม้ไม่เปียกไม่มีอันตราย เมื่อจิตมีความปรารถนาว่าเราต้องการอย่างนั้นอย่างนี้มากินร่วมกับข้าว อาหารประเภทนั้นจะปรากฏเป็นอาหารทิพย์ นี่โลกนี้เป็นโลกที่มีความสุขที่สุดถ้าจะเทียบกับโลกกับมนุษย์คือมนุษย์โลกที่เราอยู่ ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมครูข้อนี้ ก็จะเห็นว่าเราสู้เขาไม่ได้ เขามีความสุขกายเขามีความสุขใจเพราะว่าสุขใจก็เพราะว่ามีศีลบริสุทธิ์ ไม่ต้องเกรงว่าใครจะฆ่าไม่ต้องเกรงว่าใครจะลักจะขโมยกัน ไม่ต้องเกรงว่าบุคคลคนใดจะยื้อแย่งความรักซึ่งกันและกันวาจาอย่างใดที่พูดกันนั้นก็ไม่ต้องเกรงคำโกหกมดเท็จหลอกลวง เรื่องการไร้สติสัมปชัญญะไม่มีกับคนที่นี่แต่คนมีสติสมบูรณ์ นี่เป็นการสบายกายและสบายใจทั้งหมดส่วนร่างกายที่จะประกอบกิจการงานก็ไม่มีอะไร มีอย่างเดียวอยากจะปลูกบ้านขนาดไหนก็ปลูกตามชอบใจ งานที่จะหนักอยู่สักหน่อยนั่นก็คือไปเก็บเอาเม็ดข้าวมาหุงกินเท่านั้น การหุงข้าวก็ไม่ต้องซาวไม่ต้องเช็ดไม่ต้องทำอะไรทั้งหมดวางไว้บนแก้วมณีมันก็สุกเองเหมือนกับเตาไฟฟ้าในปัจจุบัน เป็นอันว่าคนในโลกนี้นั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าก่อนที่เขาจะมาเกิดในโลกนี้นั้นเขาเคยเป็นเทวดามาก่อน แต่ถ้าว่าเมื่อเป็นบุญแห่งความเป็นเทวดาหมดไป กรรมที่เป็นอกุศลอันใดมันยังไม่มีเหตุที่จะให้ผล ฉะนั้นจะมาเกิดในโลกที่เราอยู่นี่มันเกิดไม่ได้ เพื่อการเกิดในโลกที่เราอยู่นี้ก็เกิดมันจะรับผลทั้งสองประการกล่าวคือกรรมที่เป็นกุศลและกรรมที่เป็นอกุศล ขณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลให้ผลเวลานั้นเราก็มีความสุข ขณะใดที่กรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเวลานั้นเราก็มีความทุกข์ เราจะเห็นว่าเราเกิดมาในโลกนี้บางวันก็มีบางความสุขบางทีก็มีความทุกข์ไม่สม่ำเสมอกัน เพราะว่าเราจะต้องรับผลกรรมที่เป็นกุศลอกุศลทั้งสองประการ สำหรับคนในโลกกุรุนั้นเมื่อพ้นจากความเป็นเทวดามาแล้ว กรรมที่เป็นกุศลบางอย่างยังให้ผลอยู่ และกรรมที่เป็นอกุศลยังไม่มีโอกาสจะให้ผล ฉะนั้นเขาจึงต้องไปเกิดเป็นคนในโลกกุรุไม่ใช่โลกนี้ นี่เป็นตัวอย่างอันดีสำหรับก่อนที่เขาจะเกิดเป็นเทวดา ชาวกุรุนี้ทั้งหมดก็ประกอบด้วยคุณธรรมสองประการคือหิริและโอตตัปปะ หิริและก็อายแก่ความชั่วไม่ทำความชั่วทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วว่ามันจะผลเป็นความเดือดร้อน ดังนั้นจึงไม่ปฏิบัติในเหตุทั้งสองประการนี้ปฏิบัติแต่เพียงความดีมีศีลห้าเป็นปกติ เป็นเหตุให้บุญเขายั่งยืนองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงเหาะไปในโลกกุรุแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงกล่าวแก่บุคคลทั้งหลายพวกนี้ ว่าโลกนี้มีความสุข ในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็จริงแหละแต่ทว่า ยังสู้โลกที่เรียกว่าชมพูทวีปไม่ได้ เพราะว่าโลกนี้เวลาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสพระพุทธเจ้าไม่ตรัสในโลกกุรุ จะทรงตรัสแต่เฉพาะในคนในชมพูทวีปเท่านั้น คนในชมพูทวีปมีโอกาสที่จะพึงปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วบรรลุมรรคผลไปตามตามกันซึ่งมีความสุขยิ่งไปกว่านี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำให้เข้าใจแล้วก็พาตั้งใจจะชวนเขามาสู่โลกนี้ เป็นอันว่าชาวกุรุส่วนหนึ่ง เชื่อในองค์สมเด็จพระจินสีอยากจะมาโลกนี้ก็มาไม่ได้ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรในสมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช จึงได้ใช้อำนาจของจักรแก้วหอบบุคคลประเภทนี้มาไว้ในอินเดียในชมพูทวีป จึงเรียกในแดนดินนี้ว่าแดนของชาวกุรุรัฐ แต่ที่ของเมืองจริงๆที่ว่าอารวีนครในสมัยนั้น เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรพาพวกนี้มาอยู่ในที่นี้แล้ว เขาจะได้พบพระพุทธเจ้าหรือไม่ได้พบแต่สมัยนั้นก็ไม่ทราบ เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช เมื่อหมดอายุขัยก็ทิวงคตไปเกิดในดุสิตสวรรค์ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันท่องเที่ยวไปตามความของความดี ก็หลับลงไปเกิดตรัสเป็นองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชาวกุรุนี้เขาพิจารณากันเฉพาะมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ เขาจะปฏิบัติกันเป็นปกติทั้งรัฐเพื่อทุกคนปฏิบัติเสมอกัน ฉะนั้นเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระพักวันทรงเสด็จไป สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงเทศเฉพาะมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่เท่านั้น เป็นปัจจัยคนทั้งหลายเหล่านั้นบรรลุธรรมาภิสมัย ว่าเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์กันมากเพราะทุนเดิมเขาดีอยู่แล้ว หลังจากเทศแล้วก็มีกุลบุตรคนหนึ่งที่มีนามวรัฐบาล มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดา ขอบวช พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าถ้าต้องการจะบวชก็ให้เวลาพ่อแม่เสียก่อนถ้าพ่อแม่อนุญาตก็บวชได้ เมื่อเขาเวลาบิดามารดาเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ และมีลูกชายคนเดียวไม่อยากใจบวชอยากใจครองเรือน จึงห้ามปรามในที่สุดท่านก็อดอาหารบิดามารดาก็จำจะต้องให้บวชเพราะเถิดรัก มนบวชแล้วในสำนักขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ศึกษาความรู้พอสมควรแค่วันเดียว ท่านก็ขอหลีกเข้าป่า เมื่อหลีกเข้าป่าเจริญสมถวิปัสสนามาไม่ทันครบ3 เดือนก็เป็นพระอรหัตผล เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็กลับมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดา แล้วจึงกลับไปบ้านเยี่ยมบิดามารดา บิดามารดาจึงได้นำหญิงสาวมีความสวยอย่างหนึ่ง แล้วก็นำทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นมหาเศรษฐีมากองให้ดู เพราะสมบัติทั้งหลายเหล่านี้พ่อแม่มีไว้เพื่อเจ้า และสตรีคนนี้มีไว้เพื่อแต่งงานกับเจ้าขอเจ้าจงสึกมาครองสมบัติ พระรัฐบาลก็กล่าวว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ก็ดีสตรีรูปงามเหล่านี้ก็ตามทีไม่มีความหมายซึ่งของสำหรับอาตมา ขอให้บิดามารดานำทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ไปทิ้งในมหาสมุทรให้หมด และก็มาศึกษาธรรมในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตจะมีความสุข พ่อแม่ก็ตกใจ ท่านยังอธิบายฟังว่าไอ้เรื่องทรัพย์สินมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ควบคุมมันไปแล้วก็มีแต่ความทุกข์ ในที่สุดเรากับทรัพย์สินก็ต้องจากกันตายแล้วแบกไปไม่ได้ เขากล่าวย่อพระบิดามารดามีความเข้าใจ ฟังท่านแล้วมีความเลื่อมใสจับใจในพระธรรมเทศนาสองท่านก็ได้เป็นพระโสดาปัตติผล หลังจากนั้นเสร็จแล้วท่านก็เข้าไปในสวนของพระเจ้าแผ่นดิน ในขณะนั้นพระราชาซึ่งเป็นเจ้าของพระราชอุทยาน จึงเข้ามาพบพระรัฐบาล รู้จักกันดีในสมัยเพื่อมาเป็นมนุษย์ จึงถามว่าท่านรัฐบาล ท่านเป็นลูกของมหาเศรษฐีและก็เป็นลูกคนเดียว มีความสุขมากทำไมไม่อยู่ในการครองสมบัติ ทำไมจึงต้องออกมาบวชอย่างนี้การบวชย่อมมีความเป็นสุขไม่พอ ต้องการร้อนอาจจะได้เย็นต้องการเย็นอาจจะได้ร้อนต้องการกินเช้าอาจจะได้กินสายต้องการกินสายอาจจะต้องกินเช้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความพอใจด้วยการสงเคราะห์ของประชาชน พระรัฐบาลจึงได้กล่าวว่าการบวชเป็นของดี เพราะว่าฆราวาส เป็นทาสของตัณหา พระราชาจึงได้ถามว่ามันเป็นยังไง เพราะจากพระรัฐบาลดีกว่าว่าชาวโลกมีความพร่องอยู่เป็นนิจเป็นทาสของตัณหาเป็นปกติ ท่านถามว่าพร่องไปอยู่เป็นนิจมันเป็นยังไง พระรัฐบาลจึงถามว่า เวลานี้พระองค์เป็นพระราชาปกครองประเทศนี้ใช่ไหม พระราชาก็ตอบว่าใช่ ท่านยังถามต่อไปว่าถ้าหากว่ามีบุคคลผู้ใดเขาไปบอกเมืองใกล้เคียง มีทรัพย์สินสมบูรณ์มากแต่ว่าอ่อนแอในการปกครอง พระองค์อาจจะทรงยึดได้โดยง่ายโดยไม่ต้องเสียกำลังทหารเลยพระองค์จะเอาไหม พระราชาก็บอกว่าเอา รัฐบาลก็ถามต่อไปถึง9 เมือง10 เมืองท่านก็บอกว่าเอา รัฐบาลยังได้บอกว่านี่แหละโลกมันพร่องอยู่เป็นนิจ มันเป็นธาตุของตัณหาคำว่าพร่องก็หมายความว่าความเต็มความพอมันไม่มี ไอ้เป็นธาตุของตัณหาตัณหาแปลว่าความทะยานอยากมันอยากจะได้อยู่เป็นปกติ ทั้งที่รู้ตัวอยู่ว่าการปกครองทรัพย์สินใดๆไม่ช้าตัวก็ตาย ตายแล้วแบกไปไม่ได้ แล้วยังได้เกียรติกายอีกการบวชในพระพุทธศาสนาเป็นการตัดความพร่องของจิต พระราชาสงสัย ถามว่าตัดยังไงพระรัฐบาลก็เลยบอกทำให้มันพอขึ้นมา เห็นโทษของแต่ภาพขันธ์ห้าคือร่างกายว่ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกข์ มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ในที่สุดทรัพย์สินมันก็พังคนก็ตาย ไม่มีใครนำไปได้เมื่อเราวางใจจากขันธ์ห้าคือไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาไปชุมกันชั่วคราวแล้วก็สลายตัว ถ้าเรายังยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่ก็ต้องเกิดมาแบบนี้มีความพร่องแบบนี้ ถ้าวางภาระอันนี้ได้เสียเมื่อไรเราก็สบายใจคือเข้าถึงนิพพานเรียกว่าจุดความดับแห่งการเกิด จิตเข้าถึงนิพพานเข้าถึงความสุขที่สุดซึ่งเป็นเอกันตบรมสุข ไม่ต้องเกิดมาเพื่อความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่ต้องมีทุกอย่างนี้อีก เป็นอันว่าท่านแสดงพระธรรมเทศนาแต่โดยย่อพระราชาเข้าใจ ก็ขอลากลับพระราชนิเวศการที่นำเรื่องราวนี้มาเทศน์หวังให้บรรดาท่านพุทธบริษัท ทราบชัดว่าการเข้าถึงศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์นั้นเราทำใจของเราให้เต็ม หรือว่าจิตมันพร่องอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่อยากจะได้นั่น ว่าการหากินโดยความสุจริตธรรมไม่เรียกว่าตัณหา ที่เรียกว่าตัณหาก็เรียกว่าหาเกินพอดี อรบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาแสดงพระธรรมเทศนามานี้ก็พอดีกับเวลาเทศมากไปมันจะยาวเกินไป สำหรับวันนี้ก็ขอยับยั้งไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดแห่งธรรมเทศนานี้อาตมาภาพในฐานะประสงค์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอเจ้าวิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในธรรมีกถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้